พี่น้องถามว่าละหมาดเร็ว แล้วก็อย่างเงี้ยให้เราถอย แต่ว่าละหมาดอย่างเนียนเลยอาจารย์ แต่ว่าก็คือจำนวนเยอะแล้วก็ ละหมาดดีด้วย แต่ระหว่างนั้นเนี่ยการละหมาดมีการกล่าวซิกรุลลอฮ์การกล่าวโน่นกล่าวนี่เพิ่มเติมอย่างเงี้ยเราจะต้องถอยไหมหรือว่าต้องตามเขา
คือในช่วงของ ระหว่างการละหมาด
ครับ
อันนี้มันจะเกิดเหตุการณ์ในเฉพาะในช่วงของเดือนรอมฎอนนะ
ครับ
ในบางสถานที่
เขาก็จะ
เวลาที่เขาได้2 รอกะอัต4 รอกะอัต
ครับ
เขาก็จะมีการอ่านอะไรต่อมิอะไรของเขานะ
ครับ
ฟัดลัมมินัลลอฮิวะเนียมะวะมัฆฟิเราะตะฮ์วะเราะห์มะอะไรก็ว่ากันไป
ครับ
หลายแล้วแต่สูตรใครสูตรมัน เขาก็บอกว่าไอ้ถ้อยคำอย่างนี้เนี่ยมันดีกว่านั่งให้เฉย
อันนี้คือเป็นการพูด
อันนี้เป็นมุมมองที่เขาบอกว่าแล้วจะอยู่เปล่าๆทำไมอ่ะ
ใช้ความคิดของเราเอง ครับ
มันดีกว่า ถามว่าไอ้สิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ดีกว่าที่เราเอามาสอดแทรกเนี่ย ไม่ใช่ว่าศาสนาหลงลืมนะ
ครับ
ไม่ใช่นบีลืมสอนนะ
ครับ
แต่เรามาคิดเอาเองเพราะถ้าคนกลุ่มนี้คิดได้อย่างนี้คนอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับก็สามารถคิดได้เหมือนกัน
ก็คิดได้อย่างนั้นคือต่างคนต่างก็คิดแล้วศาสนามันก็จะ กลายเป็น เลอะไปอ่ะ
ครับ
คือต่างคนต่างคิดเพราะไม่มีตัวบทคำสอนของศาสนา
ครับ
ให้ได้กระทำอย่างนั้น หรือในบางที่ตอนนี้เริ่ม มีบางที่
ครับ
ที่เวลาได้4 รอกะอัตหยุดพัก
ครับ
พอหยุดพักก็จะมีการอบรมในช่วง4 รอกะอัตก่อนจะสอนอะไรจะว่าอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง
ครับ ละหมาดต่อ
แล้วก็ละหมาดต่ออีก4ซึ่งการกระทำอย่างนี้ก็ไม่ได้มีร่องรอย
ครับ
ไม่ได้มีรูปแบบมาจากนบีจากบรรดาคอลิฟะห์หรือจากบรรดาซอฮาบะห์
ครับ
ยกเว้นในกรณีที่มันมีเหตุจำเป็นที่จะต้องบอกกล่าวชี้แจงกันนั้นไปอีกเรื่องหนึ่งนะ
ครับครับครับ
อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้าไม่ได้มีเหตุของความจำเป็นที่จะต้องชี้แจงบอกกล่าวอะไรเนี่ยเราก็ละหมาดต่อไป
ครับ
เพราะว่ารูปแบบที่ท่านนบีได้ทำไว้
ครับ
บรรดาคอลิฟะห์บรรดาซอฮาบะห์ได้ทำไว้ก็คือ ละหมาด
แล้วก็พัก
ไปเรื่อยๆพักก็คือการพัก
แค่คู่เดียว
ไม่ได้มี การนำแล้วก็ให้ข้างหลังมาหูตาม
อืม มีต้นเสียงอะไร
ศ็อลลัลลอฮุมะศ็อลลัลอะลัยฮิมัน
ครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่
ครับ
มีหรือจะมาพักเพื่อที่จะเอาการเรียนการสอนเอามาสอดแทรกก็ไม่มีอย่างนั้น
ครับ
แต่บอกว่า ยกเว้นในกรณีที่มันมีเหตุ มันมีเหตุเพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นกับเราเอง
ครับ
เพราะว่าพี่น้องของเราเนี่ยก็ชินอยู่กับการอ่านกุรอานตามมุสฮัฟ
อ่า
ใช่ไหม ก็คือเนี่ยที่เราอ่านกันสำเนียงตามที่บ้านเราอ่านแต่เราไม่เคยได้ยินการอ่านตามสำเนียงอื่นๆหรือการอ่านตามลักษณะตามแบบอื่นๆนะ
อ๋อ ครับ
พอมีอิหม่ามจากต่างบ้านต่างเมืองมาเนี่ยเวลาเขาอ่าน
ครับ
เราก็ฟังแล้วมันขัดหู หลายคนก็อึดอัดอึดอัดทำไมอิหม่ามอ่านฟาติฮะห์ไม่ถูก
ครับ
แล้วมันจะใช้ได้ไหมละหมาดจะซอไหมมันทำให้เกิดอาการรวนบางคนถอย
ครับ
ไม่เอาแล้วอิหม่ามอ่านไม่ถูก
อ่า
แต่ความจริงแล้วเราไม่เข้าใจ
ครับ
เหมือนอย่างกับมีช่วงหนึ่งที่อิหม่ามจากลิเบียนานหลายปีละ
ครับ
ที่เขามาเป็นอิหม่ามนำละหมาดเขาก็อ่าน อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัรเราะห์มานิรเราะฮีมมาลิกิยามิดดีน
ครับ อ่านเป็นมาลิกิยามิดดีน
มาลิกิยามิดดีน
อืม
คนบ้านเราบอกว่า มันต้องมาลิกิยามันต้องลากเสียง
ครับ
มันไม่ใช่มาลิกิยามิดดีนใช่ไหม
ครับ
มันก็อิหม่ามอ่านไม่ถูกเอ้าพอไปอ่านกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮุศซอมัดลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟุอันอะฮัด
กลายเป็น
เอ้ยมัน
ผู้อันฮะฮัด
อิหม่ามอย่างนี้เอาคนอย่างนี้นะมาเป็นอิหม่าม
ครับ
ไม่อ่านยังไงล่ะกุฟูอันอะฮัดมันจะต้องกุฟูวันอะฮัด
ก็งงอาหรับอะไรเป็นเชคอะไรนะ ยังไงทำไมอ่านไม่ถูก
ก็เนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยเราไม่ได้ เรียนไม่ได้รู้ไม่ได้เข้าใจหรือไม่ได้อธิบายความกันก่อนก็ทำให้เกิดอาการรวน
ครับ อืม
ใช่ไหมละหมาดเสร็จก็ซุบซิบซุบซิบซุบซิบบางคนลุกออกเลยไม่เอาละไม่ตามอิหมัมอ่านกุรอานไม่ถูกอะไรเงี้ย
ครับ ครับอืม
อย่างนี้เราก็ต้องชี้แจงใช้เวลาชี้แจงให้เข้าใจเอาแล้วละหมาดต่อแล้วก็บอกให้อิหมัมเอาอิหมัมอ่านตามมุสฮับนะ
ครับ ครับ
อย่าอ่านแบบกอลูนอย่างนี้ชาวบ้านเขาไม่ชินแล้วเขาก็งงเขาก็ไม่เข้าใจ
อ่า
อิหมัมเขาก็รู้ตัวเขาก็ไปอ่าน
ครับ
เหมือนอย่าง
แบบมุสฮับ
<coughs> เหมือนอย่างที่อ่านกัน
ครับอืม
ถ้าในกรณีมีความจำเป็น ที่จะต้องชี้แจงกันอย่างนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อ่า ครับ
แต่ถ้าไม่มีเหตุของความจำเป็นอะไรเนี่ยมาจัดบรรยายขั้นกันระหว่าง
อืม
สี่รอกอัตแล้วก็พักแล้วก็บรรยายกัน
ครับ
สักชั่วครู่ก่อนแล้วเดี๋ยวละหมาดต่ออย่างนี้ไม่มีนะ
ครับ
คือเราอย่าไปคิดเอาเองอย่าเอาอะไรไปสอดแทรก
ครับ
ที่เราเนี่ยคิดว่าดีแต่ถามว่าศาสนาที่วางไว้น่ะดีไหม
ครับดีอยู่แล้ว
หรือว่ายังไม่ดีพอ
อืม
ไอ้สูตรของเราคิดเองดีกว่าหรือดีที่สุดถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยเป็นการตำหนิประนาม
อืม
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านนบีเนี่ยสอน
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ศาสนาไม่ครบ
ไม่ครบถ้วนหรือไม่ดีพอ
ครับ
มันต้องอย่างเราถึงจะดีพอไม่ใช่
อืม ครับ
เราไม่ได้มีหน้าที่ไปกำหนดไปคิดเอาเองแต่เรามีหน้าที่ตาม
ครับ ครับ
สิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเหล่าซอฮาบะห์ได้ทำไว้เป็นแบบอย่างนั้นดีงามอยู่แล้ว
ครับอืม
<coughs> อันนี้ถ้าเราไปเจอในกรณีอย่างนี้ ถามว่าอ้าวแล้วเขามีอะไรเข้ามาสอดแทรกด้วยพี่น้องก็ลองขยับไปดูที่เขาทำ
ที่มันถูกต้อง
ที่มันตาม กรอบตามรูปแบบ
ครับ
ที่มันถูกต้อง <coughs> เพราะว่าเวลาที่มี อย่างอื่นเข้ามาสอดแทรกเนี่ยมันจะพาให้เสียกันหมด มันจะไม่เหลืออะไร
ครับ ก็นี่คือข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งพี่น้องพิจารณาดูด้วยซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ก็จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนรอมฎอนส่วนใหญ่
ครับ
ครับผม
แต่ว่าในปัจจุบันก็เป็นที่น่าดีใจว่าค่อยๆลดละเลิกกันไปในหลายที่แล้วก็มีบางที่ที่
ครับ ครับ
ยังคงอยู่เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย คนรุ่นใหม่เขาสามารถที่จะแสวงหา ข้อเท็จจริง ตามคำสอนของศาสนาได้เพราะว่าคนรุ่นใหม่เขาสามารถที่จะสืบค้นได้ฮะ
ครับ ครับ
เข้าไปหาข้อมูลทั้งแหล่งข้อมูลที่เป็นภาษาอาหรับภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยหรือมีความชำนาญในด้านไหนมีแหล่งข้อมูลเยอะแยะที่เขาสามารถที่จะไป
ค้นคว้าด้วยตัวเอง
ค้นคว้าตรวจสอบหรือการศึกษาเล่าเรียนจากทางทีวีดูดาวเทียม
ครับ ครับ
นี่ไหนเขาทำอะไรยังไงเนี่ย
ก็ตรวจสอบได้
เพราะในปัจจุบันนี่มันก็ฮัมดุลิลละ
ครับง่ายได้
มันก็ค่อยๆเริ่มเข้ารูปเข้ารอยทีละนิดทีละหน่อยปัญหาก็คือว่าคนที่พยายามรักษา
ครับ
ไอ้วิธีการ
แบบของท่านนบี
แบบเดิมๆอยู่
อ๋อ
วิธีการแบบเดิมๆเขาก็พยายามที่จะ
ตามปู่ย่าตายาย
รักษาไว้พยายามที่จะปกป้องแต่ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ เรา
ครับ
ว่า ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรา แต่มันขึ้นอยู่กับศาสนาสอนยังไงสั่งยังไงเพราะอิสลามเนี่ยไม่ใช่มีเมื่อวันวาน
ครับ
กุรอานไม่ได้ลงวันวานหะดีษนบีไม่ได้บอกไว้วันวาน
ครับ
ทั้งกุรอานทั้งหะดีษคำสอนของศาสนาผ่านคนหลายยุคมาแล้ว
ครับ
ตั้งแต่ยุคซอฮาบะห์ตาบีอินตาบิตาบีนไล่เรื่อยมาหรือแม้กระทั่งในระดับมัซฮับ
ครับ
ที่พี่น้องบอกอิหม่ามชาฟีอี
ครับ
ไปดูสิอิหม่ามชาฟีอีเขาทำยังไง
เขาทำแบบนี้นะไหม
อิหม่ามชาฟีอีนี่แกเป็นคนดีนะเราขอดุอาให้รอฮิมะฮุลลอฮ์ไม่ใช่เป็นบุคคลที่น่ารังเกียจแกปกป้องรักษาสุนนะห์เพียงแต่ว่าคนบ้านเราอ่ะ
ครับ ครับ
ไม่เอาอย่างอิหม่ามชาฟีอีแหละ
ไม่ ครับเป็นการอ้างถึงท่านเฉยๆเท่านั้น
ใช่
ครับผม
ใช่เพราะงั้นถ้าพี่น้องไปเจอในลักษณะอย่างที่ว่าเนี่ยพี่น้องก็ ขยับไปดูสิมันมีหลาย
ครับ
ที่เนี่ย ที่จะให้เราเลือก
ครับ อาจารย์ครับมันมีอีกนิดหนึ่งขออีกนิดหนึ่งครับคือว่าถ้าเราละหมาดเอง คือทำแค่สี่แล้วเดี๋ยวเจตนาว่าเดี๋ยวดึกๆจะตื่นมาง่วงแล้วอาจารย์หรือว่ามีธุระแล้วเดี๋ยวจะตื่นมาทำหรือว่าจะมาทำต่ออีกสี่แล้วก็วีเตสอีกสองอีกสามอย่างเงี้ย
น่าในกรณี มาวิเตสอีกสองอีกสาม
ก็คือทำสองแล้วก็ทำ
ให้ครบลงเป็นเลขคี่ใช่ไหม
เป็นครบห้า ครับผม
คือในกรณีที่เราทำเราละหมาดของเราเองที่บ้านเนี่ยเราดูสภาพของเรานะอยากจะทำนั่นแหละจะทำให้มัน ครบจำนวนแต่ว่าปรากฏว่าทำไปสองโอ้ท้องไส้มันไม่ดีเดี๋ยวพักก่อน
ครับ อย่างเงี้ย
ไปเข้าห้องน้ำห้องท่าหรือไปอะไรต่ออะไรแล้วเดี๋ยวมาทำอีกสองได้ไม่เป็นไร
ครับ อืมครับ
ตามสภาพของเราแต่ว่าในค่ำคืนนั้นเนี่ย
ครับ
เวลาที่เราละหมาดจบแล้วเนี่ยก็ให้ปิดท้ายด้วยวิเตร
อืม
วิเตรก็คือละหมาดที่เป็นจำนวนคี่
ครับ
จะละหมาด1ก็ได้3ก็ได้5ก็ได้7 9 11ได้
อืม
จำนวนรอกอะตนะ
ครับ
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็สั่งว่าถ้าใคร
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ที่ละหมาดวิเตรแล้วก็เกรงว่าเดี๋ยวมันจะไปชนเวลาซุบฮี
ครับ
ก็ให้ทำวิเตรสักรอกอะตเดียว
อืม ครับแต่ถ้าหากว่าไม่เกรงว่าจะไปชนล่ะอาจารย์อยากจะทำแค่หนึ่งก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้ว่าให้เป็นจำนวนคี่แล้วกัน 1ก็ได้3
ครับ ครับ
5 7 11 9 11หรือเอาให้ลงเป็นจำนวนคี่นั่นคือละหมาดวิเตร
เก้า ครับผม อัลฮัมดุลิลลาห์